สวัสดีครับชิ้นชวนกินครับตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนบางแค ใกล้แยกคลองหนองใหญ่นะครับ อ่าเลยมานิดนึงจะมีร้านขายอาหารหลายร้านเลย แต่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าร้าน ชื่อร้านอะไรเนี่ยท่านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูทอด อะไรเนี่ยถ้ามีกระเพาะปลา Taladplue นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูทอด Taladplue เดี๋ยวเข้าไปชิมดูว่ามีอะไรขายบ้าง รสชาติเป็นยังไงครับ ครับผมมีอะไรเย็นตาโฟเหรอ เอาเป็น นี่คืออะไรอ่ะ หมูทอดใส่ใส่อะไรใส่เย็นตาโฟด้วยป่ะครับใช่ครับเอาเป็นเย็นตาโฟแล้วกันต้มยำใส่ทุกอย่างบะหมี่
ใช่
บะหมี่โฟต้มยำใส่ทุกอย่างขออนุญาตถ่ายนิดนึง ทานนี่นะครับ
บะหมี่โฟยำ
ครับผม อันนี้เขามีหมูหมูทอดอันนี้ชุบแป้งป่ะหรือว่าชุบแป้งทอดมีหมูชุบแป้งทอดนะครับใส่
กินนี่นะพี่
ครับผม
หนูเมื่อกี้ใช่ปลาป่ะอาบน้ำอ่ะ ใช่ปลาป่ะ ปลา เหรอใช่ป่ะ ขึ้นไปแล้วเหรอ
ขายไงครับเนี่ยธรรมดาเท่าไหร่พิเศษเท่าไหร่
สี่สิบค่ะ พิเศษห้าสิบ
เอาพิเศษมาเลยเพิ่มเครื่องนะครับมันก็ น่ากิน ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปชิมกัน ครับมามาแล้วครับเอาน้ำน้ำเปล่าน้ำชานะครับผมมาแล้วครับเดี๋ยวลองชิมกันดูครับผมมาชิมกันดูเลย บะหมี่โฟต้มยำ พิเศษ ห้าสิบบาทครับผม เป็นเย็นตาโฟมีหมูทอดกรอบนะครับหมูชุบแป้งทอดกรอบ เดี๋ยวเราชิมน้ำกันก่อนเลยว่า โดนไหม ต้องปรุงเพิ่มไหม อืมใช้ได้ รสชาติ เข้มข้นไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใช้ได้ ลูกชิ้นปลา โอเคครับ หมูทอดให้มีหมูทอดนะ หมูทอดก็อร่อยครับเดี๋ยว ต่อไปก็เส้น โอเคครับโดยรวมใช้ได้เลย เหมือนเดิมนะครับ รสชาติ อ่า รสชาติของผม อ่า ถูกปากผมอาจจะไม่ถูกปากคนอื่น ก็ต้องมาลองกันเองครับ
ไม่มีน้ำส้มเซฟอะ กินข้าว ไม่มีกินตอนเช้าไม่อะแบบ แกเคยโทรมาระบายแล้วฉันเล่าโทรโทรมาระบาย โทรมา ค่ะค่ะ แล้วก็โทรมาบ้าน คือมา มาระบาย
หมูทอดใช้ได้เลยอ่ะ
เธอแบบไม่ต้องนอนไม่ต้องรับความปลอดภัย กลาง
คือกล้วยเขาก็อ่า หั่นชิ้นใหญ่ ใช้ได้
บะหมี่แห้ง ไม่ถั่ว ครับผมบะหมี่แห้งไม่ถั่ว แต่ว่าไม่ใส่ ใช่ครับ พิเศษ บะหมี่แห้งเหมือนกันแต่ผมไม่ใส่ผักนะถั่วงอก เอาว่าพี่สองก้อนละ
เอาน้ำอะไรไหมคะ
เอาเปล่าเดี๋ยวอะไร น้ำน้ำอะไรมีน้ำอะไรครับ
มีน้ำอารมณ์
เดี๋ยวเช้าเลยเช้า น้ำเปล่า
น้องใส่ผักโรยได้ป่ะ
โอเคครับหมดแล้วครับ ร้านก็มีเขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตลาดพลูเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูทอด มีบะหมี่เกี๊ยวมีเกี๊ยวน้ำมีอะไรข้าวหมูทอดก็มีครับ แล้วก็มี กระเพาะปลา นะครับ รสชาติใช้ได้ ครับผมมาใครผ่านมาแวะมากินได้นะครับถนนบางแคของกินเยอะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับช่องชิ้นชวนกินสวัสดีครับ